ตอนที่สาม ไม่มุ่งเอาแพ้ชนะแต่มีอัตราก้าวหน้ารายทาง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในรัฐสภามีความวุ่นวายเกิดขึ้น อันเกิดจากการต่อสู้ระหว่างฝ่ายค้านกับเผด็จการรัฐสภาของฝ่ายรัฐบาล ที่พยายามจะผ่าร่างกฎหมายอพยศปลดสวสรรหาให้เหลือแต่สวเลือกตั้ง อันจะเป็นการยึดสภาสูงอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ฝ่ายค้านประท้วงดุเดือดจนประธานสภาต้องสั่งตำรวจหิ้วปีกสสฝ่ายค้านออกจากรัฐสภา
นับวันยิ่งดูซับซ้อน เหตุผลซับซ้อนขึ้นทุกที เคยไหม
วันเดียวกันนี้เอง ณ ชุมนุมสวนลุมชุมชนดูไป ที่ที่มีการชุมนุมประท้วงความทุจริตของรัฐบาลเช่นกันกับในสภา แต่เป็นการประท้วงอย่างอารยกะชน เป็นการประท้วงแนวใหม่หรือ NEO PROTEST แบบสันติอหิงสา ซื่อสัตย์บริสุทธิ์ คมลึก แม่นประเด็น โดยในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณได้เชิญชวนประชาชนคนรักชาติให้ออกไปร่วมกันแสดงพลังของความรักชาติและเอาภาระบ้านเมือง โดยร่วมกันเดินจากสวนลุมไปสู่ถนนสีลม เพื่อแสดงพลังและประกาศเจตนารมณ์ที่จะร่วมกันประท้วงต่อต้านการทำงานของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ภายใต้ระบอบทักษิณที่สูบกินทรัพยากรชาติไปให้แก่ตนเองและครอบครัว
ทุกความชั่วร้ายที่เข้ามาเสมอ เปลี่ยนโลกเราเสียที ต้องเชื่อในความดีเสมอ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกา กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ก็มีการเดินทางไปหน้าศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้กำลังใจศาลรัฐธรรมนูญ ให้ทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์เที่ยงธรรม ไม่ให้มีความกดดันจากกลุ่มคนที่ไม่หวังดีต่อประเทศชาติ โดยผู้ร่วมชุมนุมได้มอบดอกกุหลาบขาวผ่านตัวแทนให้แก่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ การไปครั้งนี้มีคณะเสนาธิการร่วมเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับกองทัพประชาชนกว่า หนึ่งร้อย คน เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น มีพลังสร้างสรรค์ทำให้บ้านเมืองไทยเรามีความหวังเพิ่มขึ้น
ให้เชื่อมั่นไว้เธอข้างในใจของเธอ จงรักษาความดีไว้ ย่อมชนะทุกความชั่วร้ายที่เข้ามาเสมอ เปลี่ยนโลกเราเสีย
พ่อครูได้ให้เป้าหมายการชุมนุมข้อหนึ่งว่าเราไม่มุ่งหมายเอาชนะหรือแพ้แต่เราจะเก็บความก้าวหน้ารายทาง คือการมุ่งสร้างจิตวิญญาณประชาธิปไตยแก่ประชาชน ความก้าวหน้ารายทางเกิดผลเป็นรูปธรรมหลายประการ ตัวอย่างหนึ่งคือ แม่ค้าที่เคยเป็นเสื้อแดงไม่ขอรับเงินจากคนของกองทัพธรรมที่ไปซื้อของที่ร้าน แม่ค้าบอกว่าไม่กล้าคิดเงินพวกเราหรอกอยากช่วยเหมือนกันแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง ขอไม่คิดเงินนะ เวลากินข้าวก็ไปกินของกองทัพธรรม นี่คือตัวอย่างหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณให้มีคุณภาพของธรรมะ ส่งผลเป็นสัมมากัมมันตะที่แสดงผลชัดเจน พ่อครูได้ให้ข้อคิดอีกว่า NEO PROTEST คือประชาธิปไตยแท้ คือออกมาประท้วงมาใช้สิทธิ์สดๆไม่ใช่ของแห้งเป็นอธิปไตยลำดับที่หนึ่งเลยและเราไม่มุ่งหมายชนะหรือแพ้ เราเอาความจริงมาประกาศ แล้วมันจะเป็นไปเอง ถ้าคุณจะยอมเราก็ไม่ถือว่าคุณแพ้ เพราะคุณรู้ว่าควรเลิกทำสิ่งไม่ดีก็เลิกก็จบ เราไม่ถือว่าเราชนะ ไปหยามหยันเขาอีกอย่างนั้นไม่จบ เป็นเรื่องไม่สูงส่ง พ่อครูเป็นลูกพระพุทธเจ้าจึงมาแนะนำให้ทำอย่างนี้
เปลี่ยนโลกเราเสียที เปลี่ยนมันด้วยมือเธอ ด้วยพลังที่เธอมี พลังแห่งความดี
ชัยชนะรายทางคือการได้พัฒนาจิตที่มีธรรมาธิปไตยขึ้นในใจของประชาชน ฝ่ายอธรรมนั้นดูเหมือนจะได้แต้มสามารถผลักดันกฎหมายเพื่อตนเองและพวกพ้องผ่านสภา แต่คนชั่วย่อมสะสมกิเลส และเมื่อใดกิเลสมันแน่นขึ้นมาเต็มที่เมื่อไหร่ ก็แตกกันทันที โดยเราไม่ต้องไปทำร้ายทำลายเขา เพียงแต่เรา ยาวให้เป็น เย็นเรื่อยไป ไขความจริงออกมาให้มากๆหมดหมด สะสมความก้าวหน้ารายทางต่อไป เพราะ ธรรม ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธัมโมหเวรกติธรรมจาริง
เปลี่ยนโลกเราเสียที เปลี่ยนมันด้วยมือเธอ ด้วยพลังที่เธอมี พลังแห่งความดี ของเธ